มาครับคนดูฮะเดี๋ยววันนี้นะครับผมเป็นจะมาสุ่มนะครับผม Thompson ที่เข้ามาใหม่นะครับผมได้อัพได้ถึงกันเวลเจ็ดกันเลยทีเดียวนะครับผมมาดูนะฮะว่าเป็นหมดกันกี่เพชรนะครับผมคนดูหมดกันกี่เพชรลองคอมเมนต์กันมานะครับผมหรือว่าใครหมดตู้หรือเปล่ามีใครดวงดีได้เก้าเพชรไหมนะครับผมลองคอมเมนต์กันมาครับผมว่าเกลือหรือไม่เกลือฮะไปกันเลยดีกว่าครับราชาแห่งการสุ่มมันต้อง bzx2 อยู่แล้วไปฮะไป ไม่พูดพลาดนะเพชรเก้าเพชรต้องมาเฮ้ย โอ้โหช่องเดียวอ่ะไม่พูดว่ะไปไปหนึ่งรอบ บับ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 มาดิมาดิมาดิโอ้โหเกลือจัดคนดูเว้ย มาดิวะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเข็มปีสนาบี อะไรกันเนี่ย ไปแบบรวดเร็วทันใจ โอ้โห หมดตู้ไหมนี่คนดูหมดตู้ไหมนี่ขอให้ไม่หมดขอให้ไม่หมดโอ้โหเข็มจัด อย่าหมดอย่าหมดอย่าหมดตู้โอ้ไอ้หมดตู้ครับท่านผู้ชมฮะ เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะ โอ้โห หมดตู้ครับท่านผู้ชมฮะนะครับผมคนดูหมดตู้กันหรือเปล่านะครับผมใครหมุนกันกี่ทีแล้วได้ลองคอมเมนต์กันมาให้เว้นดูหน่อยครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เบนด้วยนะครับ